สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อถึงความสามารถของคนไทยนะครับแต่ประเด็นคือว่าจะทำยังไงให้เขาเข้าใจ จะทำยังไงให้ทุกคนนั้นมีเป้าหมายอันเดียวกัน คุณหมอคิดว่า หลักการเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถทำได้อย่างนั้นจริงๆเนี่ยสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยเลย
ให้เราเชื่อมโยงกับสากล
เอา ให้สากลได้แล้วเปิดระบบการศึกษาไทยเป็นระบบเปิดมาร่วมมือกันอย่างเงี้ยความฝันอันนี้คิดว่ามีโอกาสจะเป็นไปได้ไหม
ครับ ไม่ไม่ได้แล้วผมก็
อืม
ส่วนตัวนะคิดว่าในที่สุดเราเลี่ยงไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
แล้วเราไม่ทำอะไรโลกมันก็
อืม
ลุกเข้ามาอยู่ดี
อืม ครับ
นะครับ
อืม
โลกมันเปลี่ยนแปลงเยอะในที่สุดเราก็ถูกแรงกดดันจากโลกเอง
อืมอืม ครับ ครับครับ
คือคือมันไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้มันยังไงมันก็ต้องเกิดช้าเร็ว
อืมอืม ครับ
หรือว่าเราจะยอมเป็นเบี้ยล่างยอมเป็นไม่ได้เป็นผู้ควบคุมอันนี้
อือฮึอือฮึ
ในที่สุดเราก็โดนเองอะ
ครับ
ผมว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องทำนะครับ
ครับถ้าเกิดเราทำได้
ครับ
ฉะนั้นไอ้เรื่องที่วันนี้เนี่ยผมไม่ทราบว่าเงินตราที่พ่อแม่คนไทย จะต้องส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ
ครับ
เราปีปีหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเสียเงินตราต่างประเทศเพื่อการศึกษาของลูกๆเหล่านี้ปีละกี่หมื่นล้าน
เอาง่ายๆนะครับเอาแค่โรงเรียนอินเตอร์ในประเทศไทยนะครับ
เออ <laughs>
เรามีเด็กไทยอยู่ในระบบอินเตอร์ สี่ถึงห้าหมื่น คน
อ๋อฮะอ๋อฮะ ครับ
นักเรียนไทยเนี่ยอยู่ระบบแปลว่าอะไรนะแปลว่าเราไม่ไว้วางใจ
ครับ ในระบบการศึกษาของเรา
ระบบการศึกษาของเราใช่ไหมถ้าคุณมี choice แรก
อืม
คุณคิดถึงโรงเรียนอะไรไม่มีใครคิดถึงโรงเรียนไทยเลย
เออเออ อันนี้มันเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงความไม่ประสบความสำเร็จของระบบการศึกษาไทยใช่ไหม
หรือความเขาไม่ไว้วางใจเราละ
ก็นั่นแสดงว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ก็ใช่ถ้าเราดูผลคือเขาเห็นผลลัพธ์อย่าลืมว่าพ่อแม่เขาอยู่กับลูกทุกวัน
ใช่ไหม เออ เออเออเออ
เขาเห็นลูกเขาคิดอย่างนี้เหรอ นิสัยอย่างนี้เหรอเขาจะโทษอะไรก่อน
อืมอืม อืม
มนุษย์ไม่ค่อยโทษตัวเอง
อืม
โทษอ้าวส่งไปโรงเรียนแล้วเป็นแบบนี้นี่ไปเห็นเพื่อนบ้าน
<chuckles> ครับ
สมมติมีสตังค์ด้วยกัน
เออเออเออ
เพื่อนบ้านเอ๊ะลูกเขาไปเรียนมาทำไมเขาคิดเป็น
เออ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 
ทำไมเขาเออทำไมเขาฉลาด
อืมอืม
ทำไมเขามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล
ครับ
ถ้าคุณอยู่ในสังคมแบบนี้สักพักเขาก็ไม่เอาแล้วฮะอย่าลืมไปที่สำคัญคือมนุษย์รักตัวเอง
อืมใช่ใช่
เขาก็ในที่สุดเขาก็ต้องดูแลลูกหลานของเขา
ตรงนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่เราน่าจะมาคิด
ท้าทายฮะ
น่าจะมาปรับเปลี่ยนในเมื่อคนที่ทำเรื่องกระทรวงศึกษานั้นยังไม่มั่นใจ หรือคนที่อยู่ในวงการราชการนั้นยังไม่เชื่อใจในระบบการศึกษาไทย ยังต้องกู้หนี้ยืมสินหาสตุ้งสตังค์ส่งไปเรียนเมืองนอก
ครับ
ทำไมเราไม่เปิดการศึกษาให้เกิดการลงทุนอย่างเสรีเพื่อนำคุณภาพไปสู่อินเตอร์
ครับ ครับ ใช่
ท่านผู้ชมครับนั่นเป็นโจทย์ที่น่าศึกษา
ฮะ
แล้วนั่นเป็นโจทย์ที่น่าคิดนะครับว่าทำไมปีปีหนึ่งเราต้องเสียเงินหลายหมื่นล้านเพื่อส่งลูกไปเรียนเมืองนอก เราคงจะต้องไปคุยกันต่อในคราวหน้าแล้วล่ะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ